พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่า
น้ำมีเด็กๆนะ ถึงผู้กำกับมีแล้วมี
สม รับ
มีคนที่เนื้อ มีที่ไหน
การ เหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้ง
เดินก็มา
โยชน์
สัมปติชามิสังโยภูมาจะเทวาโลเทวา
เพื่อความสุข ความเจริญรุ่งเรืองเพื่อความโชคดีมี
จะหาโยพุทธบาหุนังเว วิโตโตติพุทธ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
พุทโธวิรัตโยวิรัตโกนยังวิรัยุสาวิรัตสีวิรัตาสาวิรัตโย
ตลอด
วิรัตตีโมนะพุทธโกมหาจนิโชเทปตาหาโลอาโชคดีลูก มีคนเดียวดี เดี๋ยวเราเตรียมกันลูกเราไม่มีผู้ชายก็มีผู้หญิงก็มีเพื่อน เราก็มาลุกนะมาร่วมกัน เป็นเจ้าภาพสร้างห้องน้ำ
100 บาทหยอดตู้นะคะ
20 ช่อง
รับพานใหญ่นะคะ
คนละแป๊บคนละใบตรงนี้
ตรงนี้ตามกำลังศรัทธานะคะ
อันนี้ก็เรามาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกัน เป็นดอกไม้เริ่มต้นสร้างกุศลร่วมกัน
ดา ตีกรวดรับพรเป็นลำ
ร่วมกันลูกนะพระป่าลอยฟ้าสร้างห้องน้ำ20ช่อง
จาก ยะ
อันนี้ก็จะย้ายห้องน้ำมาอยู่ข้างใน
เอวะ
ไม่ได้ ร่ำรวยเงินทองนะ สมความปรารถนา
ชะตะ สัพพิ
เอาเร็ว
สเนจังวุฒ
จะได้สร้าง
เอาวางกันเนี่ยวางเนี่ยวางนี่ลูก
ห้องน้ำพระป่าลอยฟ้าคนละแป๊บคนละใบ นะ ต่อไปนี้ นะ ไปห้องน้ำ20ช่อง
มานี่ลูกมา นี่ เอาลูกขายหน่อย
พระป่าลอยฟ้า
เอา
ดลบันดาล
เหนือหน่อย
สาธุชนท่าน
มันเอียง
ห้าม
สบ
หน่อย
มองห้าม
แต่ความ
ลอยฟ้า
มอง
ความเจริญโชคดีมั่ง
ลูกแรก
ช่วยกันลุกกันละแบงค์คนละใบป่าลอยฟ้าสร้างห้องน้ำ20ช่อง
เลข 4 คนก่อนคนก่อน
ไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซ
ลูก2
กิจการการงานนั้นจงสำ
เลข 7อีกลูกหนึ่ง
เร็จจงสำเร็จร่ำรวยเงินทอง
ไหนเลข
มาได้ใครมา
เอาลุกกันลุกคนละแบงค์คนละใบนะพระป่าลอยฟ้าสร้างห้องน้ำลุก
3 มีอะไรบ้างเมื่อกี้ 4 7 3สาธุลูก
ขอ
ห้องเลย